อืมหืมเดี๋ยวนะเพิ่งตื่นมากลิ่นอะไรเหม็นๆดูวะ หืม กลิ่นนี่เหรอ ก็ไม่เหม็นนะ กลิ่นน้ำในฟาร์มหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะ แล้วกลิ่นอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้หนุ่มมันคือกลิ่นน้ำจาก จากเจ้านั่นไงล่ะฮะกลิ่นน้ำจากแม่น้ำเหรอ ใช่แล้วมันคือกลิ่นน้ำจากแม่น้ำตอนนี้แม่น้ำมีสารปนเปื้อนเพราะโรงงานจากเมืองนู่นน่ะเมืองไกลๆเลยอ่ะ มัน มันเผลอเอาน้ำพิษ พิษไม่สิเอาขยะลงน้ำมันเลยมีมลพิษแล้วกลิ่นที่ก็ที่กลิ่นที่นายได้ยินคือกลิ่น กลิ่นของขยะ ที่ ข้างในนั้นมีเนื้อสัตว์เน่าเปื่อยไงเลย อือหือก็ว่าแล้ว แล้วกินน้ำเนี้ยอ๋ออันนั้นมันยังใช้ได้อยู่แต่กินไม่ได้มันใช้ได้เฉพาะ เจ้าพืชหรือต้นไม้เท่านั้น ส่วนน้ำในคลองหรือในอะไรทุกอย่างมันใช้ไม่ได้กับพืชต้นไม้แล้วก็ทุกสรรพสิ่ง แล้วเราจะทำยังไงนี่เนี่ย เราก็ต้องสร้างบ่อน้ำเองไงเล่าเฮ้ยโง่แท้ไปอะไม่อยากคุณคุยกับคน เฮ้ยละเดี๋ยวนะแล้วทำไมฟาร์มมันเหลือแค่นี้วะเนี่ยเฮ้ย อ๋อนั่นเขามาถมที่นะเห็นเขาบอกว่าฟาร์มมันใหญ่เกินจำเป็นเขาบ้านนี้เขาใช้แค่สองฟาร์มนี้ก็พอ อ๋องั้นก็ได้สิผมก็ต้องสามารถเอ่อซื้อไม่สิสร้างบ่อน้ำตรงนี้ได้ไม่ได้มันต้องมีฉนวนที่ดินก่อน แล้วเราจะซื้อที่ดินได้จากไหนก็ต้องไปซื้อจากหัวหน้าหมู่บ้านไงเล่า เออก็ได้วะ แล้วบ้านผมจำไม่ได้บ้านหัว หัวหน้าหมู่บ้านอยู่ตรงนู่นน่ะ แล้วทำไมธงของหัวหน้าหมู่บ้านเปลี่ยนไปวะ คนที่อยู่ในบ้านหัวหน้าหมู่บ้านน่าจะเป็นเอ้ยคุณใช่หัวหน้าหมู่บ้านเปล่าไม่คนที่เป็นคนฟาร์มคนเนี้ย เอิมหัวหน้าหมู่บ้านครับขอซื้อที่ดินหน่อยได้เลยมีตังปะล่ะอ๋อผมมีอยู่แล้วหกสิบสี่มรกตใช่ไหมใช่แล้ว นี่ครับหกสิบสี่มรกต เอาไป เท่านี้นายก็สามารถ สร้างบ่อน้ำได้แล้วแหละสร้างอะไรก็ได้ บ้านก็สร้างได้ตรงนั้นอะ โอเคถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเป็นฮีโร่ <laughs> แต่ว่าแต่ ดวงอาทิตย์ ฮะเมื่อกี้ดวงอาทิตย์ดีเลยด้วย แล้วนั่นอะไรวะนั่นเอ้ย สงสัยน่าจะเป็นหินงอกหินย้อยแล้วมั้ง เว้ย เว้ย ที่ถึงเวลาสร้างแล้วสินะอย่างแรกเราก็ต้องเปิดโหมดบินไงล่ะ ถ้าไม่เปิดโหมดบินมันจะสร้างได้ไงเรา เห็นเขาบอกว่ามันต้องสร้างอย่างนี้ คุณชาวบ้านออกไปหน่อย แล้วก็สร้างมาถึงตรงนี้ด้วย เฮ้ยมายืนบังทำไมเรา โอ้ยเดี๋ยวก็ไม่สร้างให้เลยเนี่ย อุตส่าห์จะได้ฉนวนที่ดินเลยนะเนี่ยเฮ้ย อืมผลผลิตมันจะไหวบ่เนาะเนี่ย ไหวบ่เนาะ สร้างไว้เผื่อ เผื่อไม่พอ โอเคหนึ่งสองสาม อืม ก็น่าจะได้แล้วมั้ง มองไปมองมาก็แยงตามกันนะเด้อเฮ้ย จึบ จึบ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  จึบจึบจึบ จึบโอ้ย น้ำแค่นี้ผมว่าไม่น่าพอผมต้องขุดลงไป ขุดลงไปลึกกว่านี้ แถมต้องเป็นน้ำที่สะอาดด้วยนะเนี่ย เพื่อให้น้ำสะอาดผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น หินด้วยแล้วกันนะ ซึ่ง หินเนี่ยผมได้มาจาก ช่างตีเหล็กคนหนึ่งหินอันนี้มันไม่มีสารที่ทำให้น้ำนั้นสกปรก เพราะว่ามันเอาไปล้างแล้วไงล่ะ <laughs> มันเอาไปล้างแล้วมันเลยไม่มีสารสกปรก ผมก็สามารถสร้างอันนี้ได้ เอะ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  มืดยังวะแต่ยังไม่มืดยัง ถ้ามืดเลยอีอายเลยนะ monster เกิดต้องรีบนอนด้วย ไม่เห็นชาวบ้านผมโดนทำลายเออ เออในนี้โคตรมืดเลยทุกคน อืม เฮ้ยยังไม่เสร็จเว้ยเออเสร็จละ แต่ก่อนอื่นผมต้องไปซื้อจาก ช่างตีเหล็กคือคนน่าจะอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมไปก่อน ผมได้อันนี้มาแล้วมันอ่านว่า ซีนซีนเลนเทิร์น ผมจะติดไว้แถวๆตรงนี้ เพราะมันมืดเกินไป มืดเกินไปรับไม่ได้ เอาเฮ้ยน้ำคุย ผมไม่เอาน้ำจากฟาร์มหรอก มันสกปรกแต่คนกินไม่ได้นะเว้ย ไม่สิ พืชอะกินได้ แต่คนอะกินไม่ได้ ฮะ ต้องรีบสร้างแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ย หนักกว่าเดิมอีก โอเค ถึงเวลา สีแงแกเอ้ย ไม่ใช่นอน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 และปิดท้ายด้วยบล็อกโกส บล็อกเอิมมันอ่านว่าเอิมอะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็ต้องเอาท็อตอีกโอ้ยเนาะ ไปหาเนี่ยไง เจอละแลกคือผมได้มาแล้ว ผมจะเอาไปติด แต่ผมว่าตรงนี้มันดูเรียบๆไงก็ไม่รู้ ผมเลยจะต้องปิดมันเพื่อไม่ให้มันเรียบเกินไป แต่ผมว่า บล็อกแบบนี้มัน เนี่ย มันดูเรียบเกิน เรียบเกิน ผมเมื่อกี้ผมเปิดเข้าไปที่คลังแสงของผมด้วย มันเรียบเกินไปเปล่าวะ ทำไมน่าเรียบนะ ตรงนี้ก็เรียบเกิน เฮ้ย อืม คิดออกละ นี่ ถ้ามันเรียบเกินไปก็ทำแบบนี้เลย มันจะไม่ได้เรียบ อ่า ก็รู้สึกแปลกๆ เปิดเข้าไปที่คลังแสงครั้ง แล้วก็หยิบบล็อก glowstone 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 ก็ได้ เปิดเข้าไปที่คลังแสงอีกครั้ง แล้วก็สร้างเลย เพียงนี้มันก็เสร็จแล้ว ยี่เสร็จแล้วที่เหลือก็คือปักท็อต เก็บเก็บมันจะไม่ได้ มืดเกินไป ถ้าตอนมืดแล้วผมมัวลีลาผมไม่ได้นอนนี่ งานเข้าเลยนะ อืม วางไว้คนละข้าง ไม่ละไม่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 ต้องละไม่ต้องละ เอาท็อตออก ทีนี้เราก็เติมน้ำกัน โอเค น้ำน่าจะไหลลงไปแล้วใช่ไหม ใช่ มันไหลลงไปแล้ว บอกเลยว่านี่คือน้ำสะอาดที่ผมเก็บไว้ตั้งแต่เอิมสองวันที่แล้วก่อนที่น้ำมันจะมีสารปนเปื้อน เพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลย เพราะมันไม่มีวันหมด เพราะมันเหลือแค่นี้ไงแหละ เอะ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 ส่วนน้ำถังนี้ผมจะเก็บไว้เพื่อจะได้ใช้ แล้วก็ปรับโหมด <laughs> ปรับโหมดไปในนี้ เดี๋ยวผมไปเอาถังน้ำก่อนนะ ตอนนี้ผมก็เอาทั้ง bucket หรือว่าถังน้ำกับ glass bucket หรืออะไรก็ไม่รู้ ผมขอเรียกว่าขวดแก้วในการดื่มน้ำแล้วกันนะ ซึ่งสองอันนี้มันจำเป็น แต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็น เห็นเขาบอกว่า อืม น้ำสกปรกจะหายตอนไหนแล้วครับ อ๋อ มันจะหายไปอีก เอ่มห้า วันที่ห้าเลยอะวันนี้วันที่สี่ธันวา เอ้ยไม่ใช่ วันนี้วันที่สามธันวา แสดงว่าเหลืออีกสี่สิบแปดชั่วโมงหรือว่าสองนะสองวันใช่ไหม ใช่แล้ว โอเค